สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ หนังสือพิมพ์ประชาไทยทำรายการเช็คอินกินเที่ยว และจะพามาท่านมารับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยแถวแถวถนนเลี่ยงเมืองตลาดนกฮูกมาง่าย เดี๋ยวผมจะให้พบกับเจ้าของร้านนะครับ คือป๋าถั่วแระจะให้แนะนำว่า
ครับผม ครับผม
มีอะไรบ้างที่
ครับผมครับผมก็ก่อนอื่นต้องกล่าวครับว่าสวัสดีครับผมถั่วแระเชิญยิ้มครับซึ่งเป็นผู้บริหารแล้วก็ บริหารเกี่ยวกับเรื่องของร้านครัวถั่วแระอยู่นะครับขอบคุณมากครับที่มาพูดคุยกับผมนะครับแต่ถามอยากรู้อะไรไม่ทราบ
มีอาหารอะไรที่อร่อยๆแนะนำบ้างครับ
อาหารตอนนี้ที่ร้านครัวถั่วแระเปิดมา 16 ปีนี่ก็รู้สึกจะมีเรื่องราวของ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรพิเศษนะครับของครัวถั่วแระคือห้ามปรุงนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่ถูกปากถูกคอคนไทยมากที่สุดแล้วก็ยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบมีลูกชิ้นปิ้งมีทอดมันทอดแล้วก็ยังมีของที่จะต้องเอากลับบ้านไปอะไรอีกมากมายซึ่งเป็น กิมมิคพิเศษนะครับที่ว่าสามารถ จับซื้อจับหาเป็นของฝากของแถมได้
แล้วร้านเปิดกี่โมงครับถึง
นะครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้านี้ก็ได้กินนะ6 โมงเช้าก็แทบจะได้กินแล้วนะครับแล้วก็เปิด 7 โมงนะครับปิด 6 โมงเย็นนะครับไม่ได้ขายตอนกลางคืนนะครับขายเฉพาะกลางวันเท่านั้นเอง
แล้วมีอะไรที่จะแนะนำเกี่ยวกับเส้นทาง
ขอเส้นทางนี้ไม่ยากหรอกครับนี่อยู่ตรงที่ถนนเลี่ยงเมืองนนท์นี่เองนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดนัดนกฮูกถ้าใครมาถูกก็ตั้งหลักที่ตลาดนัดนกฮูกแล้วก็จะขับตรงไปที่กองฉลาก
แล้วจะมีสัญลักษณ์ที่
เท่านั้นเอง สัญลักษณ์ความจริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมีธงชาติอยู่เต็มไปเลยหน้าร้านเนี่ยเต็มไปหมดหลังจากที่เขาไม่อนุญาตให้ติดป้ายติด สัญลักษณ์ได้ความจริงแล้วผมไม่ได้หมายความว่าธงชาติเนี่ยเป็นสื่อการทำมาหากินของผมไม่ใช่ผมเพียงแต่ว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์เท่านั้นเองแล้วก็ไปที่ไหนเมืองไหนเนี่ยเขาก็ติดธงชาติกันแต่ณวันนี้ไม่มีแล้วก็เลยไม่ต้องไปดูอะไรมากครับเพียงแต่ท่านจากตลาดนัดนกฮูกเนี่ยท่านขับมาเรื่อยๆเนี่ยประมาณสัก500 เมตรก็น่าจะถึงแล้วนะ อยู่ร้านอยู่ซ้ายมือครับ
แล้วจะมีฝากอะไรกับ ลูกค้าที่จะสั่งกินอาหารแล้วมีรถแท็บรับส่งไหม
ตอนที่เกิดโควิดยุคโควิดที่3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมานี่ครับทางร้านเนี่ยไม่ได้ปิดเลยนะครับแต่ก็มีแคปมั่งมีไลน์แมนมั่งนะครับแล้วก็มีพนักงานเนี่ยคอยส่งตามบ้านต่างๆเพราะว่าเขาไม่ให้นั่งในร้านเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีบรรยากาศที่ว่าใส่ถุงห่อกลับบ้านแล้วก็เราก็ จัดเรื่องราวของอาหารนอกสถานที่ด้วยรับจัดอาหารนอกสถานที่ส่วนเรื่องราวต่างๆที่เราจะขับรถไปให้เนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าท่านต้องสั่งแคปหรือว่า LINE MAN มาเท่านั้นเอง
แล้วจะฝากเบอร์โทรศัพท์ให้
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านมาไม่ถูกท่านก็โทรมาที่02ครับ696 9962 696 9962นะครับหรืออีกหมายเลขหนึ่งก็คือ081 627 0687ครับถึงแน่นอน
แล้ว มีอะไรพิเศษที่จะแนะนำสินค้าตัวใหม่ที่ได้ข่าวว่าเป็นยาสีฟันเนี่ย
อ๋อตอนนี้เราคือว่าพระเนี่ยทำไมถึงชอบทำธุรกิจความจริงแล้วถ้าเราจะไปขายเพชรขายพลอยขายเครื่องประดับอะไรเนี่ยไม่รู้วันหนึ่งมันจะขายได้สักกี่อัน ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเรามาทำอาหารขายดีกว่าเพราะมันกินได้วันละ3 มื้อนะส่วนไปไอ้เรื่องเครื่องประดับเนี่ยวันหนึ่งไม่รู้เขาจะประดับกันเยอะหรือว่าเครื่องคอมจะขายได้สักกี่ตัวก็เลยมาขายพวกนี้แต่ก็มาคิดอีกทีนึงถ้าเราอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยเงินมันไม่เพิ่มแน่แต่ถ้าเราจะถอยหลังก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ประสบการณ์ชีวิตแล้วเราก็จะได้ประสบการณ์อะไรอีกหลายๆอย่างว่าเราจะเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตถ้าเราไม่คิดลงทุนก็เลยคิดว่าถ้าถั่วแระจะทำยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระขึ้นมาทุกคนต้องใช้ ทุกคนไม่มีคนไหนไม่ใช้ยาสีฟัน
ครับ ครับ
อย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะแปรงวันละ2 ครั้ง
ครับ
คือเช้าและก่อนนอนอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดทำยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระอยากให้คนไทยได้ใช้ของไทยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นสมุนไพรไทยซึ่งแต่ดั้งแต่เดิมโดยบรรพบุรุษมาแล้วเนี่ยใช้ข่อย สีฟันกันถั่วแระก็เลยมาคิดว่าถ้าเราเอาส่วนผสมต่างๆแต่ไม่ได้ถั่วแระคิดหรอกเรามีทั้ง แพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรไทยมาผสมผสานกันในตัวยานั้นในตัว ยาสีฟันเนี่ยมีอะไรมากมายเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเยอะมาก
แล้วถ้าคนต้องการนี่จะได้ยังไงครับ
ก็ไม่ยากครับถ้าคนต้องการคุณอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายไหมหรืออยากจะไปขายปลีกหรืออยากจะซื้อสักหลอดหนึ่งมาที่ร้านครัวถั่วแระเลยครับ นะครับหรือจะโทรมาด้วยหมายเลขที่ผมเอ่ยไปก็ได้นะครับติดเหมือนกันนะครับอันนั้นได้เลย
โอเคครับ
นะครับมาที่นี่มาที่นี่มาที่นี่
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณครับชัดเจนนี่ไงครับยาสีฟันที่ผมว่าเป็นยาสมุนไพรไทยนะครับอยากให้ทุกท่านลองนะครับแล้วท่านจะรู้ว่า ใช้ง่ายเพียงเท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองครับเหงือกกินปากรากฟันดีขึ้นพร้อมกันต้องยาสีฟันถั่วแระ กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่ก็ไม่ได้โกหกต้องยาสีฟันถั่วแระ แถมอีกหน่อยแล้วกัน กินร้อนกินเย็นเข็ดฟันบอกเลยทุกท่านยาสีฟันถั่วแระ เหงือกกินปากรากฟันดีขึ้นพร้อมกันต้องยาสีฟันถั่วแระ ปากจะอาดสดใส ปากสะอาดสดใสคุณจะภูมิใจเมื่อใช้ยาสีฟันถั่วแระ